ผมไปเที่ยวลาวเมื่อปีที่แล้วครับ ไปพักอยู่บ้านเพื่อนที่เวียงจันทร์ คืนหนึ่ง พวกเรานั่งกินเบียร์กันอยู่หน้าบ้าน เพื่อนผมก็เริ่มเล่าเรื่องผีลาวที่คนท้องถิ่นกลัวกันมากที่สุด มึงเคยได้ยินเรื่องผีปอบไหม เพื่อนผมถาม ผมส่ายหน้า มันบอกว่าผีปอบเป็นผีร้ายที่สิงอยู่ในคน แล้วจะกินเครื่องในของคนอื่นตอนกลางคืน ว่ากันว่าคนที่โดนผีปอบสิงจะเปลี่ยนไปกลายเป็นคนละคน คืนนั้นผมนอนไม่ค่อยหลับครับ ได้ยินเสียงหมาหอนยาวๆตลอดทั้งคืน เช้าวันรุ่งขึ้น เพื่อนผมบอกว่าเมื่อคืนมีคนเจอแสงประหลาดลอยอยู่แถวป่าช้า คนแถวนี้เชื่อว่าถ้าเห็นแสงแบบนั้นคือผีปอบกำลังออกหากิน เพื่อนผมพูดเสียงสั่นๆ ตอนเย็นผมกับเพื่อนไปเดินเล่นในตลาด ได้ยินคนคุยกันเรื่องคนในหมู่บ้านป่วยกระทันหัน หมอตรวจก็ไม่เจออะไร เขาบอกว่าอาจจะโดนผีปอบเล่นงาน คืนสุดท้ายก่อนกลับ ผมฝันร้ายครับ ฝันว่ามีคนแก่หน้าตาน่ากลัว จ้องมองผมอยู่ แล้วก็หัวเราะเสียงดัง ผมสะดุ้งตื่นกลางดึก เหงื่อท่วมตัวไปหมด ผมไม่รู้ว่าเรื่องผีปอบเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า แต่หลังจากกลับจากลาว ผมก็ยังขนลุกทุกครั้งที่ได้ยินเรื่องนี้ มันเป็นความเชื่อที่ฝังรากลึกอยู่ในสังคมลาว และทำให้ผมรู้สึกหลอนจนถึงทุกวันนี้